ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็คือ พี่โจนะก็คือมา เจอกับพี่ยศนะครับมนุษย์63ล้านนะครับตอนนี้ครับก็เลยอยากจะเรียนถามพี่ยศนะครับ
ครับ <laughs> ครับ
เรื่อง การที่เราเข้ามาทำธุรกิจอินดีมแล้ว ทำให้ รายได้ต่อเนื่องแล้วก็เสถียรนี้แบบไหนครับ
ครับ จริงๆจริงๆต้องบอกว่าก่อนที่เราจะมีรายได้ต่อเนื่องและเสถียรมันจะต้องมีก้อนแรกก่อน ถูกไหมพี่โจ เราต้องมีก้อนแรกก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่ผมแนะนำพี่ๆน้องๆทุกคนคือมันจะมีอยู่3 step ครับ step แรกสุด ตัวเราเองนะจะต้องเป็นตัวพี่ๆน้องๆที่ดูคลิปอยู่จะต้องเป็นมือสมัครเล่น ที่เข้ามาสมัครอินดีมถูกไหมตอนนี้ความรู้เราก็ยังไม่เยอะอะไรเราก็ยังไม่เยอะจะให้เราไปบรรยายแบบโค้ชเขามันก็ยากถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราเป็นมือสมัครเล่นใช่ไหมพี่
ครับ
ครับ เราต้องเป็นมือสมัครเล่นที่ได้สตังค์
อืม
คือต้องเป็นมือสมัครเล่นที่ลงมือทำ ลงมือทำจะส่งคลิปจะฟัง OPP จะวิธีการไหนก็ได้ครับแต่เราจะต้องประชาสัมพันธ์ออกไปเพื่อให้เราได้สตังค์ก่อน ได้มากได้น้อยแล้วแต่พี่เลย
ครับ
วิที่พี่ตั้งเป้านั่นคือ step ที่1ต้องเป็นมือสมัครเล่น
ที่มีรายได้
ที่ ได้ตังค์ถูกต้องที่มีรายได้
ครับ
step ต่อมาครับรายได้มันจะเยอะขึ้น ครับ ด้วยการที่ตัวเราเปลี่ยนจากมือสมัครเล่นให้กลายเป็น มืออาชีพ
ครับ
มืออาชีพในธุรกิจอินดีมเราเรียกกันว่าผู้นำครับแสดงว่าเราจะเปลี่ยนจากสมาชิกใหม่กลายไปเป็นสมาชิกระดับผู้นำ
อืม
โอเคไหม การจะเป็นผู้นำได้ทำยังไง ตังค์เนี่ยได้ละ ต้องมีความรู้ที่ส่งต่อได้
อืม
แสดงว่าเราก็ต้องเริ่มเข้าสู่ระบบกลางเริ่มเข้าสู่ระบบการเรียนรู้ พัฒนาทักษะ mindset พัฒนาทักษะการลงมือทำคือทั้ง mindset ทั้ง skill set จะต้องมีพร้อม
ครับ
ครับ มันจะทำให้เงินที่พี่เคยได้ตอนเป็นมือสมัครเล่นโตขึ้น
ครับ
กลายเป็นได้เงินเยอะๆละ
ครับ
กลายเป็นผู้นำที่มีรายได้สูงละ ครับคำว่าสูงของเราอาจจะต่างกันอาจจะ 50,000 ต่อเดือนหรือ 100,000 ต่อเดือนว่าไป
ครับ
ครับแต่นั่นคือ step ที่2ยังไม่ตอบโจทย์พี่นะเพราะคำถามของพี่คือต้องการรายได้
ครับ
ต่อเนื่องเสถียรแล้วก็ต่อเนื่องถูกไหม
เสถียร ครับ ใช่
มันอยู่ step ที่3ครับ
ครับ
คือหลังจากที่ตัวเราเองเป็นผู้นำเรียบร้อยเราจะต้องสร้างมือสมัครเล่นในทีม
อืม
ให้กลายเป็น
ผู้นำ
ผู้นำก็คือสร้างมือสมัครเล่นในทีมคนใหม่ที่เราได้มานั่นแหละให้เขากลายเป็นมืออาชีพนั่นเอง
ครับ
ให้เขาได้ตังค์เยอะๆใครร่วมทีมพี่ตอนนี้เป้าหมายคือ
ครับ
พี่เริ่มได้ตังค์พี่เริ่มได้ตังค์เยอะพี่มีความรู้ละพี่ต้องไปสร้างให้คนเหล่านั้นได้เงิน
ครับ
พอคนเหล่านั้นได้เงินปั๊บเขาจะเริ่มกลายเป็น ผู้นำแล้วเมื่อเขากลายเป็นผู้นำจบงานครับ ตัวพี่เป็นผู้นำพี่สร้างผู้นำได้จากเงินเยอะๆจะกลายเป็นเงินมหาศาล เสถียร
ครับ
ต่อเนื่อง แค่นี้เอง
ครับ
ครับเพียงแต่ว่าใน3ขั้นตอนเนี่ย จะบอกว่าง่ายมันก็ไม่ง่ายจะบอกว่ายากมันก็ไม่ใช่ยากขนาดทำไม่ได้
ครับ
มันทำได้ ตอนที่เราเป็นมือสมัครเล่น เราก็ต้องใช้การลงมือทำ
ครับ
ทำงานพื้นฐานทำตามสูตรสำเร็จทำตามผู้สำเร็จ นึกออกไหม
ครับ
ครับเขาบอกให้เราทำอะไรให้บอกให้เราประชาสัมพันธ์เราก็ต้องทำอ่ะ ทำทั้งๆที่ไม่อยากทำ ทำทั้งๆที่ไม่ตื่นเต้นแล้วทำทั้งๆที่ขี้เกียจ แต่มันได้ตังค์ อย่างนี้ทำไหม
ครับทำครับ
เอาถ้าได้ตังค์พี่ทำไหม
<chuckles> ทำครับ <chuckles>
ทำโอเค เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบพี่จะทำไหมอ่ะ ก็ทำฮะ
ทำครับทำ
เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเราผ่านได้แน่นอนคือเราเป็นมือสมัครเล่นความรู้ยังไม่เยอะแต่ได้ตังค์
ครับ
หลังจากนั้นครับ อาจจะผ่านไป3เดือน4เดือนเริ่มได้ตังค์ได้ตังค์ได้ตังค์เริ่มเรียนรู้ เริ่มเข้าสู่ระบบมาเรียนรู้แล้วอยากรู้ทักษะด้านไหนเพิ่มทักษะการบรรยายทักษะการยิง ad ทักษะการคุยกับทีมเปิดการขายปิดการขายโน่นนั่นนี่มีสอนครบไหมอินดีม
ครับ
ครบเลย
ครบครับ
เลือกเอาฮะพี่อยากจะเรียนอะไรบ้างพี่อยากจะเป็นผู้นำมืออาชีพด้านไหน ด้านการบรรยาย
ครับ
ด้านการทำคลิป ด้านการยิง ad โฆษณา ด้านการประชาสัมพันธ์ใน Facebook ด้านการออฟไลน์จัด OPP แล้วแต่พี่เลยผู้นำเป็นได้หลากหลายช่องทาง
ครับ
แต่เมื่อพี่เป็นผู้นำเงินพี่จะเยอะขึ้น
อืม
รายได้ส่วนตัวพี่นะจะเยอะขึ้น
ครับ
ครับแล้วใครจะเป็นคนช่วยสอนพี่ในฐานะที่พี่จะกลายเป็นจากมือสมัครเล่นเป็นมืออาชีพใครจะสอนฮะ
ก็ ผู้นำ
ผู้นำของเราที่เขาอยากจะ
ใช่
มีรายได้เสถียรนั่นเอง
ครับ
ใช่ไหมมันส่งต่อไปทอดๆถูกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อพี่เริ่มเป็นผู้นำที่มีรายได้เยอะแล้วพี่ก็ต้องเริ่มลงไปสอนทีมแล้วตอนนี้
ใช่ ถูก ครับ
ทำให้มือสมัครเล่นที่เริ่มมีรายได้แล้วเขามีรายได้เยอะขึ้น
ครับ
เริ่มกลายเป็นมืออาชีพเริ่มกลายเป็นผู้นำจบฮะสุดท้ายวนกันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ ครับ อืม
หน้าที่เราถ้าเกิดต้องการมีรายได้แบบเกษียณได้มีรายได้passive ต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็มีรายได้แบบที่ หยุดได้อะ ครับ ก็จำเป็นจะต้องเป็นผู้นำที่สร้างผู้นำเป็น
ครับ
เป็นมืออาชีพให้ได้เพราะถ้าเกิดพี่มัวแต่เป็นมือสมัครเล่นตลอดไป
อืม
พี่ก็จะได้เงินนะแต่ได้ก้อนเล็กๆของพี่ตลอดไป
ครับ
อาจจะเดือนละหมื่นสองหมื่น ก็ได้นะ
ครับ
ได้ยาวๆเลยในอินดีม แต่ถ้าเกิดอยากได้มากกว่านั้นเป็นมือสมัครเล่นตลอดไปไม่ได้ ครับ
ครับ โอเค
มีอะไรถามมาได้พี่ถามเลย
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวอันนี้
<laughs>
<chuckles> เดี๋ยว